เบตาแคลนจะมีแคลเซียมอยู่ตัวหนึ่งอันนี้เป็นตัวเอกของเขาเลยนะคะเป็นแคลเซียมแอลทอร์เนตตัวนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นแคลเซียมที่พิเศษกว่าตัวอื่นเลยคือสังเกตไหมคะว่าตัวแคลเซียมเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าร่างกายมันดูดซึมไม่หมดมันก็จะตกค้างที่ตกค้างแล้วมันไปไหนมันก็จะไปเป็นหินปูนเกาะอยู่ตามกระดงกระดูกเนี่ยโอ้โหมันก็ไม่ดีทีนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้แคลเซียมแอลทอร์เนตเนี่ย มันร่างกายเนี่ยมันจะดูดซึมไปหมดเลยพราะเราทานบบมันดูดซึมไปหมดเลยไม่ตกค้างอยู่ในร่างกายใช่ไ <r m. S 2> อเี้ยเราก็ทานด้วยความสบายใจแล้วแล้วตัวนี้เนีั้นนำเข้าจากอเมริกาแล้วก็มีเล็กที่อยทุกอย่างปลอดภัยชัดเจนเลยคือเชื่อถือได้เชื่อถือได้เลยที่หนูก็กินไปด้วยความปลอดภัยกินไปด้วยความสบายใจแล้วนอกจากจะมีคอลลาเจนชนิดที่สองไอตัวคอลลาเจนตัวเนี้ยมันจะเป็นคอลลาเจนที่อยู่ตามข้อต่างๆจอยตามอ๋อมันมีอยู่ในส่วนผสมของเบตาแคลโดยเฉพาะตามธรรมชาติมันมีอยู่แล้วแต่พี่ตั๊กอย่าลืมนะคุวเอย ยังไม่ถึงยังตะกี้เลยสามสี่รอบแล้วยังไม่ถึงเมื่อกี้ลูกหมวยยังนั่งขบแกบอยู่เลยไอ้นี่แหละตัวเรียกพี่น้อยลงแล้วไงทีนี้มันก็จะเหลือพอไม่มีตัวคอลลาเจนตัวนี้มาสมานลวัดตังกลางมันจะเป็นกระดูกกับกระดูกสีกันทีนี้ก็เจ็บสีขาที่พี่ตักเป็นอยู่นี่แหละต้องกินเสริมเข้าไปเลยไอ้คอลลาเจนชิ้นที่สองเนี่ยแล้วก็มีโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองนะคะแล้วก็มีสมุนไพรตัวเอกของเมืองไทยเลยขมิ้นชันใส่ลงไปมีแต่ตัวเด็ดๆอยู่ในเบต้าแคล เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเวลาที่เราใช้หรือเรารับประทานตาเนี้นะมันเป็นยังไงวันหนึ่งจะแค่ไหนอันนี้ทําให้เปต้าใช้ชีวิตได้ง่ายเลยเบต้าแคลนะคะเช้าเลือกไปจะเอาเวลาไหนเช้ากลางวันเย็นร้อมเมื่ออาหาร1เม็ดวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นเดือนเดียวรู้เรื่องรู้เรื่องยังไงเดือนเดียวเราก็จะใช้เขาเรียกว่าวันละหนึ่งเม็ดเนี่ยตั้งแต่เรายังไม่เป็นก็ได้นะคือบางคนอ่ะเขาชอบบอกว่าอันไรนะ สายเกินแก้หรือชอบให้เป็นมากแล้วค่อยมามาดูแลอะไรเงี้ยจริงแล้วเนี่ยตั้งแต่25ปีขึ้นไปเนี่ยควรดูแลตัวเองในเรื่องเกี่ยวกับกระดูกได้แล้วนะเพราะมันจะบอกว่าพอคนเราอายุยี่สิบขึ้นไปแล้วเนี่ยไอ้กระเส้นต่างๆในร่างกายมันมีแต่จะลดลงลดลงลดลงเพราะฉันดูแลแต่เนิ่นๆดีกว่าจริงๆนะอย่าปล่อยให้สายเกินแก้เออไม่งั้นมาถึงวัยนี้ก็จะมีเรื่องของกระดูกพลุนเขาบอกอย่าห้ามล้มเลยนะล้มไม่ได้เลยนะถ้าคนอื่นเขาแค่เคล็ดแต่อ้รุ่นนี้ล่ะหัก